เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวรสแสงสุรจันทรคุณ ตำแหน่งครูชำนาญการ กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ โรงเรียนบ้านห้วยมงคล ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์เขต 2 ดิฉันจะมานำเสนอผลลัพธ์ในการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อประกอบการประเมินตำแหน่ง และวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ซึ่งวัตถุประสงค์ของแผนการจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ Describing and Personality เรื่อง Describing People ดิฉันได้กำหนดวัตถุประสงค์ไว้ 3 ข้อ ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ 3 ด้าน คือ ด้านที่ 1 ด้านความรู้ ได้กำหนดว่านักเรียนสามารถบอกความแตกต่างของบุคคลจากรูปภาพได้ ด้านที่ 2 ด้านกระบวนการทักษะ นักเรียนสามารถอ่านข้อมูลของบุคคลจากสถานการณ์ ประกาศคนหาย และวาดภาพระบุลักษณะของบุคคลได้ถูกต้อง ด้านที่ 3 ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนมีความกระตือรือร้น และสนใจร่วมกิจกรรมกลุ่ม โดยในด้านที่ 1 ด้านความรู้ ได้ทำการวัดและประเมินผลจากการที่ครูให้นักเรียนดูรูปภาพบุคคล นักเรียนสามารถพูดบอกลักษณะและความแตกต่างของแต่ละบุคคลจากรูปภาพได้ นอกจากนั้นนักเรียนได้ทำใบงานที่ 1 อ่านข้อมูลการบรรยายลักษณะบุคคล ใส่ตัวอักษร A ถึง E ให้ตรงกับรูปภาพได้ถูกต้อง ครูออกแบบใบงานที่ 1 การบรรยายลักษณะบุคคลจากรูปภาพ โดยมีการริเริ่มให้ผู้เรียนระดมสมองในการตอบคำถาม การบรรยาย นักเรียนช่วยกันเฉลยคำตอบ เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม โดยในการวัดผลประเมินผล จะวัดโดยใช้แบบการประเมินการพูด และแบบประเมินใบงานที่ 1 นักเรียนจะต้องผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 70 ขึ้นไป ซึ่งเมื่อทำการวัดผลประเมินผลเสร็จสิ้นแล้ว พบว่านักเรียนร้อยละ 77 สามารถพูดประโยคได้ถูกต้อง คล่องแคล่ว น้ำเสียงมีความชัดเจน จากการประเมินใบงานที่ 1 พบว่านักเรียนร้อยละ 4.17 สามารถบอกความแตกต่างของบุคคล ความถูกต้องของเนื้อหา ใบงานที่ได้รับมอบหมาย มีความเป็นระเบียบ สะอาด และสวยงาม ผ่านเกณฑ์การประเมินที่กำหนด การวัดและประเมินผลด้านที่ 2 ด้านทักษะกระบวนการ ได้ทำการวัดและประเมินผลนักเรียนจากการอ่าน ซึ่งนักเรียนจะต้องอ่านจับใจความสำคัญ และรู้ความหมายของคำศัพท์ ผลการประเมินพบว่านักเรียนร้อยละ 78 สามารถอ่านได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด การประเมินใบงานที่ 2 พบว่านักเรียนร้อยละ 84.67 สามารถอ่านและเขียนข้อมูลบุคคลได้ตรงกับรูปภาพ มีความถูกต้องของเนื้อหา ใบงานมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด และสวยงาม ผ่านเกณฑ์การประเมินที่กำหนด การประเมินใบงานที่ 3 พบว่านักเรียนร้อยละ 87 สามารถอ่านป้ายประกาศคนหายได้ถูกต้องตามเนื้อหาที่กำหนด ใบงานมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด สวยงาม และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีการนำเสนอผลงานให้เพื่อนในห้องเรียนได้เรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งจากการประเมินผลการวัดและประเมินผลด้านที่ 2 ด้านทักษะทั้งด้านการอ่าน ใบงานที่ 2 และใบงานที่ 3 นักเรียนทุกคนผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 70 ขึ้นไป การวัดและประเมินผลด้านที่ 3 คือนักเรียนมีความกระตือรือร้นและสนใจร่วมกิจกรรมกลุ่ม ทำการวัดและประเมินผลโดยการสังเกตพฤติกรรม การทำงานกลุ่ม การจับคู่รูปภาพและประโยค การบรรยายลักษณะบุคคล พบว่านักเรียนมีความร่วมมือ ตั้งใจในการทำงาน ร่วมกันแสดงความคิดเห็นในงานที่รับผิดชอบร่วมกัน นักเรียนต้องผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 70 ขึ้นไป จากการวัดและประเมินผล นักเรียนได้รับการประเมินผลร้อยละ 82.83 ระดับคุณภาพดีเยี่ยม จำนวน 30 คน นักเรียนประเมินผ่านทุกคน ซึ่งเมื่อนำคะแนนทั้ง 3 ด้านมารวมกัน นักเรียนทุกคนผ่านเกณฑ์การประเมินในหน่วยการเรียนรู้ทุกคน
He is a boy. He has short black hair. He is 15 years old. He can sing very well. One, two, three. He has, what number is he has? Huh? Number 2. Good. Clap your hands. Good. She is a girl. She has long black hair. She is 11 years old. She is cute.
She is chubby. Touch, everyone touch your ear, touch your ear. One, two, three. L, L. สา What number? Number 5. Very good. Clap your hand. Team want to read. Team stand up. Stand here, stand here. Team stand here. Listen, everyone listen. Listen carefully. Louder, louder, please.
I'm Lily. I'm 9 years old. I have curly hair and blue eyes. I love purple.
What letter? What is it? A, B, C or D? E. A. A, Lily. Correct or not correct? Next, the next person who want to read, the next person. You stand up.
I am Stella. I am 20 years old. I have long hair and green eyes. I love red.
What letter? D. Everyone look at D. Is correct or not correct?
Yeah.
Point, point, point. Clap your hand for your friend. Okay. Next. She is Ang Pao. Read, read. Everyone listen, listen.
Date of birth June 2nd, 1976. Male, height 187 centimeter, weight 64 kilogram, dark blonde hair, brown eye, wearing yellow T-shirt, dark jeans, black sneakers.
Oh. Clap your hand. เอ้า Before you go back to seat, tell me the keyword. The keyword. Tell me, tell me.
Date of birth.
Date of birth. Okay.
Weight.
Weight.
Height.
Height.
Hair. Color of
Oh, color of hair.
Color of shirt.
Oh, color of shirt.
Color of shoe.
Oh, shoes. Okay. Very good. Alright.
ดิฉัน นางสาวรสแสงสุรจันทรกุล ขอจบการนำเสนอผลการเรียนรู้ของนักเรียนตามแผนการจัดการเรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ